สวัสดีครับผม Mr.Glass จากเพจคอเป็นหนังนะฮะสวัสดีเพื่อนๆชาวคอหนังทุกคนนะผมคลิปนี้นะฮะเป็นควันหลงจากหนังเรื่อง Transformers The Last Knight อีกแล้วนะฮะเป็นอีกคลิปหนึ่งนะฮะที่เกี่ยวกับหนังเรื่องนี้เพื่อนๆหลายๆคนคงจะดูไปหมดแล้วนะฮะสำหรับหนังเรื่องนี้ก็จะมาพูดถึงฉากจบของหนังภาคนี้นะฮะอย่างที่รู้กันนะฮะว่าราชินีควีนเทสซ่าหลังจากโดนพามกับบีปราบแล้วเนี่ยเธอยังมีชีวิตอยู่นะฮะยังไม่ได้ตายไปไหนนะแถมกลายร่างมาเป็นคนอีกต่างหากและแบบตามหายูนิคอร์นยูนิคอร์นอะไรอย่างเงี้ยเพื่อนๆก็คงสงสัยกันนะฮะว่ายูนิคอร์นตัวเนี้ยมันคืออะไรกันแน่เห็นแต่เป็นเขางอกอยู่บนทะเลทรายเห็นแต่เขาไม่รู้ใช่หรือเปล่าไม่รู้ทั้งนี้ควีนเทสซ่าก็ยังพูดเป็นนัยๆอีกว่ายูนิคอร์นในเวอร์ชันของภาพยนตร์เนี่ยคือโลกนั่นเองนะครับผมลองคิดเอานะฮะถ้ามันเป็นโลกจริงๆแล้วพอจะแปลงร่างเนี่ยโลกไม่แตกเอาเลยหรือว่าโอ้โหสุดยอดเลยนะอาจจะแบบนอนจำศีลอยู่ใต้พิภพอะไรแบบนี้ใต้ทะเลทรายก็เป็นได้นะจะมีอยู่ฉากหนึ่งที่พามกำลังพูดซึ้งอ่ะพูดเป็นนัยๆอยู่เหมือนกันนะฮะว่าแบบอันตรายในภายภาคหน้าอยู่ใต้พิภพอะไรทำนองนั้นนะฮะอาจจะเกิดว่าเหมือนพามเนี่ยเขารู้แล้วนะฮะว่ามีอันตรายอะไรอยู่ในใต้พิภพอ่ะน่าจะแบบเป็นยูนิคอร์นนี่แหละฮะฝังอยู่ใต้พื้นทะเลทรายนะฮะในเวอร์ชันภาพยนตร์จะเป็นยังไงก็ต้องไปตามดูภาคหน้าๆแล้วกันนะฮะก็ยังไม่รู้ข้อมูลอะไรมากมายนะฮะยังไม่เผยว่ามันจะเป็นยังไงกันแน่มันจะเหมือนการ์ตูนไหมแต่วันนี้ผมจะมาขอพูดถึงในส่วนของยูนิคอร์นในเวอร์ชัน comic กันก่อนแล้วกันนะฮะเวอร์ชันการ์ตูนก็จะพูดในสิ่งที่หาข้อมูลคร่าวๆมาแล้วกันนะฮะข้อมูลผิดพลาดยังไงก็ต้องขออภัยในหน้าที่นี้ด้วยนะจ๊ะก่อนจะไปพูดถึงยูนิคอร์นคือใครใน comic นะฮะก็ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนอย่างเป็นทางการนะฮะที่ donate True Wallet เข้ามาใน channel ของผมนะฮะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับวันนี้มีคุณ สิบสาม เอฟ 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 เจ็ด บาทนะฮะคุณธนขวัญหอมเกตห้าบาทคุณเศรษฐ์โรจนาพิติกุลยี่สิบบาทและก็คุณสุปกรณ์อนสันเทียสองบาทนะฮะยังไงก็ต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะฮะสำหรับกำลังใจเล็กๆน้อยๆนะฮะที่ donate เข้ามาก็เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับไปพูดถึงยูนิคอร์นกันเลยดีกว่านะครับยูนิคอร์นนั้นเป็นตัวละครสำคัญจากจักรวาลทรานส์ฟอร์เมอร์ตัวหนึ่งได้มีบทบาทโชว์ตัวครั้งแรกก็จากหนังภาพยนตร์แอนิเมชันเรื่อง The Transformers The Movie ในปี หนึ่งเก้าแปดหก นั่นแหละครับทำให้แฟนๆการ์ตูน Transformers เนี่ยรู้จักยูนิคอร์นจากการ์ตูนหนังเรื่องนี้กันนะฮะหลังจากนั้นยูนิคอร์นก็จะมีบทบาทโผล่มาเรื่อยๆหลายเหตุการณ์ตามการ์ตูนภาคต่างๆของ Transformers ถือว่าเขาเนี่ยเป็นศัตรูที่ร้ายกาจที่สุดตัวหนึ่งในจักรวาลของ Transformers เลยก็ว่าได้ร้ายกาจขนาดไหนนะฮะถึงขนาดที่ต้องใช้พวกเทพของเรา Transformers
ไพมัส
หรือ Lord of the Light God มาปราบเลยทีเดียวไอ้สองตัวเนี้ยที่เอ่ยไปนะฮะในภาพยนตร์ไม่เคยออกมานะฮะยังไม่ปรากฏตัวแต่คาดว่าในภาคหน้าเนี่ยตัวละครอย่าง
ไพมัส
เนี่ยน่าจะโผล่ออกมาแน่ๆนะฮะเพราะว่ามันเป็นศัตรูคู่อาฆาตของยูนิคอร์นด้วยแถมมันน่าสนใจที่ว่าในการ์ตูนเนี่ยข้อมูลยังบอกอีกว่า
ไพมัส
เนี่ยเป็นพี่ชายฝาแฝดของเจ้ายูนิคอร์นซะด้วยนะฮะเออเอาละสิจะมาสู้กันยังไงนะอะไรอย่างเงี้ยมียูนิคอร์นก็ต้องมี
ไพมัส
อะไรทำนองนั้นนะฮะมาถึงรูปร่างลักษณะของเจ้ายูนิคอร์นนะฮะยูนิคอร์นเนี่ยตัวเขาตอนยังไม่แปลงร่างเนี่ยจะมีลักษณะเป็นหุ่นยนต์ดาวเคราะห์รูปร่างกลมๆสามารถแปลงร่างเป็นหุ่นยนต์ได้ต้องบอกว่าเป็นหุ่นยนต์ยักษ์ที่มีความใหญ่เหนือกว่าทรานส์ฟอร์เมอร์ตัวอื่นๆนะฮะใหญ่ขนาดไหนเนี่ยข้อมูลบอกว่ามีขนาดใหญ่เท่าดวงดาวดาวเคราะห์ดวงหนึ่งเลยก็ว่าได้นะฮะดังนั้นตอนแปลงร่างเนี่ยมันต้องตัวใหญ่มากแแน่ๆเลยนะฮะสำหรับยูนิคอร์นไม่รู้ว่าใครจะสู้มันได้ไหมสำหรับความชั่วร้ายของเจ้ายูนิคอร์นในแบบฉบับการ์ตูนนะฮะในการ์ตูนก็บอกว่ามันมักจะกินดวงดาวหรือว่าดาวเคราะห์เป็นอาหารนะฮะคือแบบว่าตะเวนไปเรื่อยๆแล้วก็แบบว่าแดกดาวเคราะห์ที่น่าสนใจอะไรทำนองเนี้ยก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะฮะว่าใช้การดูดพลังอย่างในหนังหรือเปล่าที่ไซเบอร์ตอนกำลังดูดรังสีจากโลกนะหรือใช้ขนาดตัวเองงาบไปดื้อๆก็ไม่รู้เหมือนกันอาจจะเป็นไปได้นะเพราะว่ายูนิคอร์นเนี่ยมันใหญ่ใช่ไหมอาจจะงาบไปเลยทีเดียวนะไม่ต้องดูดให้เสียเวลาแล้วถ้ายูนิคอร์นเนี่ยหวังว่าจะแดกดาวดาวนั้นแล้วก็ไม่มีอะไรมาหยุดยั้งเขาได้นะฮะบอกเลยว่าเป็นทรานส์ฟอร์เมอร์ที่แบบมีความมุ่งมั่นสูงมากไม่มีอะไรมาหยุดได้แบบว่าตั้งใจจะทำอะไรแล้วแบบต้องทำไม่ได้อะไรประมาณนั้นสุดยอดสำหรับพลังและความสามารถของ Transformer ตัวนี้นะฮะผมเองก็หาข้อมูลได้ไม่มากนะแต่ที่แน่ๆเนี่ยมีความสามารถที่ระบุไว้ชัดเจนนะฮะว่ามันสามารถชุบชีวิต Transformer ด้วยกันเองได้มันก็เหมือนเข้ากับทฤษฎีในหนังมากๆเหมือนกันนะฮะที่หลายๆคนอาจจะยังสงสัยว่าเปิดเรื่องมาเนี่ยเราจะเห็นออปติมัสพรามนะฮะสภาพเหมือนพังลอยเคว้งคว้างอยู่ในอากาศในทำนองเนี้ยแต่อยู่ดีๆหนังก็ตัดฉากมาเป็นพามในสภาพร่างกายปกติเข้าไปคุยกับเทเลซ่าเฉยเลยอันนี้ก็ยังงงอยู่นะฮะว่าพามเนี่ยฟื้นคืนสภาพได้ยังไงก็เลยมีคนจับโยงกับความสามารถของยูนิคอร์นที่ชุบชีวิตทรานส์ฟอร์เมอร์ได้นะฮะว่าในหนังเนี่ยยูนิคอร์นเนี่ยน่าจะเป็นคนชุบชีวิตไอออปติมัสพรามก่อนจะเข้าไปเจอกับเทเลซ่านะฮะแต่เขาไม่ยอมให้เราเห็นยูนิคอร์นเว้ยว่าเป็นยังไงอะไรเงี้ยให้เราเดากันไปเองอะประมาณนั้นแล้วมันไปไหนวะเนี่ยทั้งภาคไม่โผล่เว้ยอีกความสามารถหนึ่งของเจ้ายูนิคอร์นที่เจ๋งมากๆเลยนะฮะยูนิคอร์นเนี่ยมักจะทำข้อตกลงกับสิ่งมีชีวิตที่ด้อยกว่าตัวเองนะฮะมีความสามารถที่เกลี้ยกล่อมใครๆได้ง่ายนะฮะเหมือนเอาของหวานมาต่อรองให้คนคนนั้นยอมมาเป็นพรรคพวกยอมมาเป็นสมุนในทำนองนั้นจะว่าไปก็หลอกใช้ก็ว่าได้นะก็จะประมาณนั้นนะฮะสำหรับประวัติของเจ้านี่เออเกือบลืมไปนะฮะอาจจะสงสัยว่าอย่างเจ้ายูนิคอร์นเนี่ยสังกัดอยู่หน่วยไหนนะฮะออโตบอทหรือดีเซปติคอนในการ์ตูนเขาบอกว่ายูนิคอร์นเนี่ยไม่สังกัดกับสังกัดใดนะฮะไม่ขึ้นกับสังกัดใดแต่เวลามีความจำเป็นต้องเข้าร่วมเนี่ยยูนิคอร์นมักจะดึงดีเซปติคอนมาเป็นพวกนะฮะส่วนไพมัสพี่ชายฝาแฝดคู่อาฆาตของเขาเนี่ยก็มักจะเข้าร่วมกับออโตบอทนั่นแหละฮะก็ต้องบอกว่าเป็นคู่แค้นคู่อาฆาตกับพีมัสนะฮะแต่ในหนังก็ต้องไปลุ้นกันนั่นแหละฮะอย่างที่บอกว่ามันจะเป็นลักษณะไหนนะฮะสำหรับเจ้ายูนิคอร์นนะฮะเป็นยังไงนะฮะประวัติของยูนิคอร์นนะฮะถ้ามั่วยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะฮะเป็นข้อมูลที่ผมหามาได้จากเว็บฝรั่งเขานะฮะอาจจะเรียบเรียงมั่วๆไปหน่อยก็ต้องขออภัยด้วยนะฮะก็จบไปแล้วนะฮะสำหรับการพามารู้จักกับเจ้ายูนิคอร์นนะฮะในเวอร์ชั่นของ comic นะฮะถ้าถูกใจยังไงก็กดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์กันด้วยแล้วกันนะฮะกด subscribe กันด้วยนะฮะถ้าชอบนะฮะไว้เจอกันใหม่กับการทำอะไรแบบนี้แล้วกันนะฮะสวัสดีครับ